สนอกว่ามาเยี่ยมอ้ายเยี่ยมชายและสินงัวมากิน
ถือกถิ่มไม่ได้มีแค่คือถือกสี่นะพี่น้องโอ้ยไอ้ก็ร้อน
โอ้ย
นี่ครับนะโอ้ยแนะนำตัวหน่อยครับ
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยน้ำตาจะไหลหลังอีกแล้วเป็นความรักของข้าราชการครับเนาะโอ้ยจะล่อสีโอ้แมนอ้วนโอ้พยานหยาบโรนครับเนาะจะล่อสีล่อ ล่อจูบไม่ได้ครับเนาะ
มาแล้งพ่อมาแล้งพ่อกัน
นี่ครับ นั่นแหละครับจะคอยที่ซอยเดิมครับเนาะ ทำแทม
ซอยเห็ดปวกเด้อ
นั่นแหละครับนะเขาบอกช่วงนี้หอมแพงครับแต่ผมนี่หอมฟรีฟรีฟรีด้วยโอ้ไอ้ก็รอด นี่ครับดูวิธีการเขาเรียกว่านี่ก้อยซีนครับผมก้อยงัว ก้อยงัวของผมหรือจะเหมาะสมถ้าผมกินข้าวกับหนูปั๊ด ไอ้ก็รอดเนาะ จังมาเนี่ยครับตัวผมจังหน่อยนะทักทายผู้ชมที่รักนะ ทักทายนะทักทายนะ
ทักทายพี่น้องบ้าน เปื่อยน้อยบ่เปื่อยหลายเปื่อยน้อยๆคันเปื่อยหลายมันสิเห็นหมด
ดูน้ำตาจะไหลครับเนาะ โอ้ นี่ครับนะ
ผู้ ใดอยากให้เห็นหมดก็มาเด้อ
นั่นครับนะ
มื้อแลงตอนเย็น
นั่นละ โอ้ยนะรูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเวลาสโลแกนของกลุ่มคนสุดจังไร18บทติดตามแล้วติดใจคนเดียวนะก็ตั้งใจจริงจัง มาต่อไป
บ่จิงโจ้
โอ้น้ำตาจะไหลโอ้ยนะขาเราไปต่อรูปหล่อเป็นหล่อแต่ผมมีทั้งสองหนักใจ
พุ่นแล้วพุ่นเลยมื้อนี้งดส่งน้ำเพราะว่าน้ำบ่ทันได้ส่ง
ขุนแผนเมืองสุพรรณที่บอกว่าแนวโอ้ยยังตั้งน้องเครื่องคู่ต้ามายงแพ้คนอย่างผมถือหน่อยเอ๊ะ เล่นใดครับผู้สื่อข่าวฝึกแข่งกับขุนแผนเนี่ย
<laughs>
ไอ้กันรอดนะเอาปะตักได้ครับเนาะ
เออ
นี่ครับเนาะ บายเชฟอาจารย์ยิ่งเสือกครับเป็นญาตินะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ยาวไปครับ
มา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 จุน้ำกันมื้อนี้จุมื้อตอนเที่ยงจุซีนมื้อแลงจุเนื้อ
โอ้น้ำตาจะไหล ต่อไปครับ เวทีนี้เป็นของเขาครับเนาะ
โอ้ จักพาข่อยเว้าหยังดอกเจ้า
โอ้ไอ้ก็รอดเนาะ
ไอ้คนรอนี่
โอ้ อันนี้ดูวิธีการทำงานของเขากำนันกัน
แซ่บแล้วก็ เอาไปกิน
นี่ครับ ปล่อยให้เขาเลยครับมันเขาให้เป็นพระเอกครับเนาะผมไม่ได้เป็นแค่พระรองครับโอ้ยนะครับเป็นพระเอกครับ ไม่ได้เป็นพระเอกหนังโป๊นะครับโอ้
พระเอกกับพระเอกหนังร่อง
โอ้น้ำตาจะไหลอ่ะครับ
จะเป็นตัวโกงเอาหมู่นั่นเด้หมู่นั่นเด้
ไม่ควรแนะนำนะครับเนาะไม่ควรเป็นยิ่งอย่างครับไม่ควร
ฮะ ฮะ เอาไปแพง
สุราเขาบอกไม่ดีต่อสุขภาพครับแต่มัน
เอาไปแพงให้หมู่นั่นไป
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวติดสุราติดยาเสพติดจะพอเลิกได้โอ้ยแต่ทิ้งแค่ตัดมือก็ไม่ยอมเลิก
อ่ะ ของแท้จากภาคอีสาน อุบ ลและบุรีรัมย์
ละ เป็นแต่คำยางกายมันกับมียังอ่ะแต่เป็นหน้าที่ของป่าเขาครับ
ห้าตอนกินเหล้านี่มีแห้งมีแห้งเด้ ฮ่าว่าซ่าน คันห้าตอนมีแห้งนี่มันมีแห้งอีหลีเด้
ต้องดีๆ
เฮ้ยเป็นว่ากับข้าวเจ้าดิ
ได้หมด
เออได้เบิดเดียวมันทันเลยข้าวเจ้า
ใครมีข้าวเหนียวไปเอาข้าวเหนียวมานะถ้าอยากกินข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้มีแต่ข้าวเจ้า
คือกัน
ข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวอะไรนะข้าววิ่ง
ไม่เจ้าไม่เกี่ยวปนกันไปเลย
โอ้โอ้ครับมัน
ฮะ
ให้ป้าไปเพจนั่งมาเนี่ย
จังหวะน่ะบ่ให้ไปเจ็บ เรียกเจ้าเขาวะ
เดี๋ยวพ่อขอมาอยู่
บอกไม่ยากหรอก
ไปซื้อเอา
เอออันเอาเอาได้อท่านเอาคือกันนี่อันนี้จุเรียกเขาแล้ว
โอ้ไอ้ก็ร้อนเนาะ
ปล่อยลายปะ
พอแล้ว
ถึงมือไปดอนดูนี่สิเป็นจังซี่
เต้นเด็กครับ
เลย
มันจะสีแซ่บไปทุกคนครับเดี๋ยวก็มาเป็นสีแซ่บเลยแหละ
ฮะมันจะสีแซ่บปะ
โอ้ยน้ำตาจะไหลครับน้องนี่แหละเขาบอกไม่กินเผ็ดครับนะป๋าดอนเขาใส่ดันใส่เขาบอกใส่พริกสิบเขาดันใส่สิบทำไมเขาเด็ดเกินครับโอ้
ไปครับ
ต่อไปผมกินดังหรือเปล่า
ผู้ใดสนใจมาเด้อ
นั่นแหละ
เมื่อแลง
โอ้น้ำตาจะไหล
ตอนนี้ซอยจุมื้อแลงซอยจุซอยจะ
ท่านนี่เป็นอย่างนี้ของเขาบูก็ได้
ผู้ใดสนใจอยากซอยจะมาเด้อ
โอ้
ได้รับต่อแล้วเขาบู
มีให้เต็มที่
โอ้สีแซ่บๆโอ้ขออนุญาตหยาบรนครับเนาะ
เขาเจ้าว่าบันเปื่อยหน่อยเฮานี่เปื่อยหน่อยอีหลีเด้เนาะ อันผู้ใดอยากรู้จักว่าเปื่อยหน่อยเปื่อยหลายมาหาข่อยเด้อมื้อแลงข่อยสิเปื่อยให้
โอ้น้ำตาจะไหลครับโอ้ย
หลายๆเลย
ผมพลาดครับนั่นแหละครับเราก็ดีกว่าผมครับแต่ผมดีที่ทรงผมมันเป็นทรงผมผมเสื่อมแล้ว ป้าจัดไป
อ้ายคนรอเปื่อยหน่อย
นั่นเออไอ้เกิดร้อน
ข่อยนี่คนขี้ฮ้ายเปื่อยหลาย
เอาปลาจัดการเลย ผมไปหาแนวมาปรุงนี่
ข้าวเหนียวนะเอ๊ะข้าวเหนียว
เขาเรียกว่าไม่เสร็จลูกนี้ต้องเจ้าไหม
ไปซื้อเอาไหม
เดี๋ยว นั่นเอง
ที่อย่างเดียว
ที่แยกมีบ่
นี่
เอาผมมีเหลืออยู่ที่ไหนครับ
อยู่ร้านไอ้ตำบักหุ่งอะน่ะ
เอาเดี๋ยวผมไปซื้อมาขายเขาเอา
เอ๊ะได้ที่ไหน
มันจังได้หลาย
เอาไปเนาะ ผมเหลืออยู่20บาทเองครับ
ว่าข่อยสั่ง น้ำไอ้นั่นไอ้ขวัญบ่
เอาแค่ 20
ไปซื้อน้ำไอ้ขวัญไป
เอา
ไอ้ขวัญบอกข่อยอันบอกว่าให้ข่อย
เดี๋ยวผมมาให้
เออไป
มาซื้อเขาวะ
ซื้อเขา
เอากล้องผมให้เราแล้วครับ
ไปต้องใช้ถุงไหรถ
ไม่ตรงกันเลยหรอ
ใช้ถุงอะไรหรอ
อันเอากล้องมาใส่มันสิน่าเกลียด
น่าเกลียดครับผมขอแถมเพิ่นแล้ว
มันมีกองเลยนี่
เอาใส่ถุง
ก็ใช้ถุงนั่นแหละ
ผมถือว่าไปเอาได้หลายแล้วผมไม่ได้ว่าน่าเกลียด
ผมน่ะเกี่ยวไป
เบิดเบิดกระเซ้าตัว
ไปหยิบว่า
กินยังคักเถอะบ่
อย่างนั้นกินเนาะ
เออ
มันอยู่นะก่อน
อืม ไม่หลวง
คันร่วงนี่กูเอาบ่อยู่เด้กูไปหิจากมึงเด้กูปล่อยมึงถิ่มไว้นี่เด้ ติดบ่ติดกูก็ไปหาคนหาเอาเด้บัดนี้ ของขึ้นมานี่ เอาไปหวดมา
โอ้โหดิ
โอ้
เอ๊ะอัน
ติดป้ายหันเรื่องทางแยกมันเกิดอุบัติเหตุไว้ครับ
ฮะ
อบตมาติดป้ายเนาะ
ว่า
อุบัติเหตุเกิดไปครั้งนั้นเลย
เออลูกพี่ข่อยไปจั่งใดวะ
ไป
ผมการปกครองข่อยไหม หึ
เฮ้ย
ผมการปกครองข่อยไหม
ไม่หมดวะ
โอ้ย ลูกพี่ข่อยไหมอ้ายข่อยไหม บ้านไผ่น้อยไหม
โอ้ วันไม้เลยล่ะ
โทรมีเบอร์โทรบ่
อืม
คือสิฮู้กันบัดนี้
ยังเก็บ
เออ
โอ้ยติดป้าย
ป้าหยัง กูสิบ่เอาเด้กูว่ามึงต้องคิดอยากล่ะถึงบอกกูเอา
อืม
ซี้น
เอาให้ยังกินคือมันกิน
เอาก็อาหารตามสั่งนี่หุงข้าวเจ้า
อืม
หุงข้าวเด้
อืมคือเลยแล้ว
กูว่ามื้อแลงสิจุซั่นเด้
แม่งใจเนี่ย
โอ้เสียดายกาแฟเด้อวะ
อยู่ไส
คันเอาให้แล้วบ่ได้เอา
ผู้ใดท่าน
ร้านมันไส้
อีเต่าสิจมตายแล้ว ไปร้านแต่ตัวจุ
กัดทอดอยู่กูเอาถุง
อืม
มีถุงอยู่วะนี่มา
ที่เดียว ว่าสิใส่ขยะ โอ้มันคนหลนเนี่ยยังแสบ
นี่ล่ะก็คนนี่จั่งซี้ล่ะ เอาชิมเบิ่งจางเข้ม ยัง ชิมเบิ่งกันนะจางเข้ม
อ่อน
มันต้องบ่ทันใส่น้ำปลา
อ่ะเต็ม
พอดีบ่ กูเอาเลยเด้
เอาเลย
คันเอาเลยกูสิใส่เลียดนะ
อืมเอาเลย
ขาดน้ำมันเขาไปนะฮะไปตก
หืม
หมอขาดน้ำมันนั่นแต่แบบหัวจีดไว้เห็นดอก คนที่ปิดไทย
มันแน่มัน ตัวมันจักบักหน่อย
เนี่ย
บ่ โอ้ยกันสิซื้อบางไว้ซื้อหยังซื้อบางแง่ทีเดียวมันจบไปเลย
มันไหนไหนแล้วเดี๋ยว
อยู่บ่แล้ว
มันบ่แล้วก็บ่ต้องซื้อแหมงามแล้วต้องกินแหม
อืม
เออเนาะตัวนี้แหมพุ่นน่ะ
เอาเลย
ชิมเบิ่งกัน
แซ่บ
จางเข้ม
พอดี โอเข้มหน่อยหนึ่ง
ฮะ
พอดีพอดี
เข้มบ่
เข้มหน่อยเลยแต่เราแค่
นั่นใส่เฮงดีเข้มนี่ใส่นี่ใส่ทุรนนี่
ทุรนกับว่าหาย
หาย
มันต้องเอาผัวใส่มันจึงดูด
เออเขาบอกเออเขาบอกใส่อยู่ที่เรา
นั่งไทยนั่งเทียบเนาะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
จะไปนั่งอีพุ่น มันนั่นหมองนอน
นี่สบายง่าย ยังก็
หน้าตาจังหน่อยวะ
ฮะ
ลดความเข้ม จานมา
เอานี่ หมด จะจานกับแซ่บหรอ เอา เอ้ย ไป เอา สองจานพอป่ะ
พ่อ ค่อยใส่ครับเล่น
มันบ่ต้องแบ่งหรอกเนาะกลางไว้ข้าง
บ่
นี่เดี๋ยวยังเน้น
เยอะนั่นเยอะ เอาไว้กับปวดมาแล้ว
เลย เดี๋ยวเนี่ยมาใส่ขยะนะว่า
หาขาดเลย มา อู้
ตกพอดี
ได้เฮ็ดบ่บัดนี้
ฮะ
บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ด
ไปเอาเหล้าขวดนี้มาไป
นะครับครับ
อันเจ้ามาเจ้าได้ไปเฮ็ดงานอีกวะนี่
ไป
เนี่ย
นี่ใช่ว่า
เดี๋ยวฝนตกมันสิได้นี่
บ่ได้ไปดอกไปเอาขวดนี้มากินนำกัน
ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
บ่ เราเฮ็ดงานอิสระ
โอ้ยบ่อิสระเลย
ไปเอาขวดนี้มาเดี๋ยวข่อยเอาเงินให้ โอเคโอเค ใจเย็นไว้ ไอ้สวน เอาข้าวเหนียวมานำเด้อ ข้าวเหนียวข่อยหุงข้าวเจ้า บ้านครัวครับเอ้ย
เมื่อละจานก็เลย
เออ
บักกัน บักกันแครอท ถอยไปเร็วแครอท จับไปดิ
ได้แล้ว
เอาบอก
จับไปดิ
แก้วเนาะ
เอา แซ่บว่าแซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บ
นี่แหละตัวนั้นเลยไอ้เลย กินเราก็เลยต้มตก
น้องอะไรมันยัง
ฮะลาบ
ลาบกัน
โห
คือกัน
แบ่งออกเด้
เออแม่ง
บัววะ
บัว
จะมากินดิบ่
ใจหมด
แต่หมดแต่บ่เตือน
โอ้ย เขาจัดมันหมดว่ะ
บัวเด้เพราะอันนี่เด้ข้าวเจ้าเด้เอาบ่ ซอยสุด
ข้าวเหนียวอยู่ข้าวเหนียว
คนเดียวไปซื้ออยู่แม่นบ่
เออไปซื้ออยู่เนาะ
ข้าวเจ้ามาเนี่ย จางอีเข้มบ่ว่าเข้มอยู่
คนนี้
มาไง
เลย
ไหน
เข้ม
ใส่
แต่ว่าเข้มแน่อยู่ไหน
เออเนี่ยกินกับของพอดี
โอ้ย
เบิ่นพอดีเลย
นั่นนี่เหรอแห้งเข้มอ่ะที่บอกให้ใส่
เข้มคักเข้มเนี่ยเลย
เดี๋ยวว่าเข้ม
ใช่หรือ
น้ำปลาที่พอรสนี่มันเข้มเด้ใส่หลายนี่เข้มเลยเด้
มันก็หรอ มันก็เขาพอดี
เอาพนักงานเอาไปเลย
บนกินแล้ว
ฮะ
มันกินแล้ว
เอาแม่
ไปไปไปให้ทำอะไรมึง
ถ้ากินแล้วทำไมไม่บอก จะไม่ได้ทำเผื่อ แครอทไปไปไปเดี๋ยวยังมากินไป
กูสอบมาจึงใช่ปะ
โอ้ยข่อยคิดว่ามาหอดเนาะสองตัว บักขาวๆโดดค่อยๆบักนี่ก็โดดแต่ว่ามาหอดนี่เครียดให้กันว่าสิกัดกันอยู่นี่
เขาหรอถ้าเจอไป
โอ้
เลยยังอยากนอน
เนี่ยให้ผู้อื่นหูจักที
เออ บ่นั่นแต่ว่าก็มันทั้งสองตัวเด้
เออ
แต่มันเหลือกันโดดเด้อ
ก็บอกทั้งสองตัวอยู่แต่ว่ามันขี่ตำหนี้แหมมันหวงแหมบักนี่บักแครอทแหม
ช้าเขา
เออขี่ช้าแหม
เช้าแบบต้อง
บักแครอทแหม
ผู้ใดบักบนนะมายังมาสองกัน เราขนมมึงกินผู้หนึ่งผู้หนึ่งไม่ได้กินบักหนึ่งไม่ได้กินแย่งแย่งได้กันโอ้ย
โอ้ยตายตายตายกันแบบหมานี่มันยังมีความรู้สึกดีกว่าคนตัวนี่สำหรับ
ของว่านะตัวอยู่มานั่งมา
อืมเหรอ
ไม่ยากนั่งเลยเจ้านั่งเลย
มันทางไม่เจอเลย
เจ้านี่จางเข้มพอดีวะ เอาคันแท่หน้ามัน ไปร้านผมรวมเชี่ยวเจ้า
สวัสดีครับอยู่
ข้อสอเดียวกันเลย
เห็นป่ะ
17
สวัสดีครับอยู่บ่
บักรวม แต่แก้วเข้มหางเลย
อ๋อเห็นบ่ อ๋อหันละหันละหันละถึงอยู่ก็นะก็ว่าเข้ม
เสียบคือเก่านั่นล่ะกูเทียบสูงหน่อยวะ
พูดว่าจะรถมันลำอยู่บ้าน บ้านผู้เฒ่า
เนี่ย
อยาก
เก็บผู้หนีก็อยากบ่คุณมึงอยู่
ร้อนที่บ่สูงก็บ่สูงกินเนาะ
โอ้ยต้องพยายามมันสวดเต็มอยู่ แต่กล้วยแค่นี้ต้นบนบุญเนี่ยก็นั่งสูงเลยวะนี่
ไง
คนท่านได้เต็มที่เนาะเบิ่งเรียมมันแน่ท่านลูกอยู่หัวหน้า
กดมันตีจนนั่นนั่น
เรือไปว่าถ้ามากินนี่เฮ้ยศูนย์
ยิ้มทำนี่ว่า มันคือว่ามันก้อนนั้น
กล้วยมากัน
เห็นของมาวันเนี่ย
ห้องจะห้องนี่เนี่ย
ทำเห็นนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
ก็เลยไปหา
นี่กูมาถม กูมานอนแป้นแผ่นเดียวอยู่นี่ ยังมื้อเช้ามาเขาเจ้าหัวเราะไอ้เทพกับอันหมู่เขาบอกบอยเขาบอกกัน ตั้มเขาบอกกันเอิดหัวเราะ
ตั้งกันบ่ตกยังบ่ตกเลย ทางเฮีย
ว่า คนนอนเบียดบ่ได้ตกแรงเด้คันนอนหงายว่าบ่สร้าง
คือสิบ่ดิ้นบ่หยัง
บ่ เมาเหรอแม่คือเบียดอย่างเดียวเลยแหม
นี่ก็แตนบ่เขาว่า สมสองไฟเนาะ สมสองเทีย
แม่น ทีแรกเฮ็ดเดี๋ยวของมาเสริม
เอาตอนเนี่ยเขาบอกว่าบาน
ผมคือตำปลากันเลย
คันแม่นอันนี้ก็ ของจอดรถ ก็เฮ็ดซื้อหลายไว้เลยเฮ็ดก็จะซื้อ คนเดียวรถมาจอดมันจอดหลาย
ก็ขุดสาเราเห็นสาลีลงไป
บ่จะไปขุดสาเขา
เห็นบ่
จะไปถมหันนี่สมมุติซื้อได้คือถมไว้ถมไว้ซื้อ
เป็นโกดัง
บ่ต้องเฮ็ดหยังเอาอีก คันเฮ็ดไปคือคนเอารถมาจอดซื่อ
ปลูกผักปลูกหญ้าดีกว่าเนาะ
แม่นปลูกบักทั่วปลูกผักปลูกหญ้าเจ้านี่ว่าสิได้เก็บได้กินได้ขาย เอาหยัง
มาเหรอ
มา
เงินให้เรา
โอ้ยอย่าไปซื้อเราก็ต้องวันเนาะโอ้
115 โอ้ที่มาบ่พอร้อยเท่าตัวนี้โอ้ตายคันว่าแม่นคนที่ให้เติมก็ผู้ดีเติมไปซื้อนี่บ่ได้115 บาท
โอ้พริกเผ็ดอยู่เนาะ
ขึ้นว่าขึ้นว่าไปซื้อแค่115
เออคนพิเศษเนี่ย ป้าตัวสิบ่แซ่บบ่ดอกบ่นี่ถ้าเปิดกระดังบกหรอก
เอาว่าอยู่
120ไปเลย
ใจ
นั่งสุมานั่ง
โอ้ยใส่เขา
ยังเลยว่าหยัง
เขาบอกวัน
โอ้
ใช่
ฟังฟังคุณ โซต่อไปเอาไปบ่ได้แท้ไปมันติดนี่เห็นอยู่เมือง
มา
เอามาก่อน
ไปเรื่องของเขา
เอามากินมากิน
เอา
น้องหมอ
อาจารย์มาใส่เขา